ยอด เป็นยำเป็นแกงเป็นคั่วเนาะเป็นจืน อันนี้ข้าวเจ้าเนี่ยข้าวเจ้าสุก ปลาโธ่ กลายเป็นสุดบ่หมูปิ้งนี่
ขายเป็นขีด ขีดละสาม
ส้มหน่อไม้ส้มซีนส้มปลาตอง ส้มหมู แต่ละอย่างเจ็ดพันกีบเนาะ คนโคตรคึกคืนเลย แคมทางใหญ่ เบิดบ่เบิดก็ต้องเมื่อแม่นบ่จักหน่อยนี่ สาวสะหวันนะเขตเฮาพี่น้องเอ้ย หาเงินเก่งๆสาวหมดเจ็ด ทุกคนได้ <laughs> คนก็น่าฮักคัก น้องมันนี่อายุจักปีแล้วเดี๋ยวนี้ สิบแปดปีโอ้มีไอ้น้องจักคนขออนุญาตถาม
มีสองคน ข้อย เรากับน้อง
อ๋อมีสองคนเนาะ จะเป็นลูกกกบ่ ผู้ใดได้ก็เป็นเขยกกแล้วบัดนี้เนาะ สบายดีทุกคนสบายดีในยามแลงตอนนี้วารัตก็ยังอยู่ที่นครไกสอนพรหมวิหารและตอนนี้ ก็ว่าสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่ง สโมสรขายของกินสุกเนาะอยู่ที่นครไกสอนพรหมวิหาร นี่แถวนี้ เขาเจ้าจะขายแต่เว้นๆบ่ได้จนฮอดดึกประมาณแปดโมงปลายเก้าโมงนะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งนำกันเนาะเขาเจ้าขายหยังอาหารสุกในยามแลงๆ นี่คือสีสันบรรยากาศในยามค่ำเนาะ อยู่ที่แคมทาง บรรยากาศโคตรดีเลยตอนนี้เนาะ โอ้อาหารสุกอาหารดิบ คนนี่หลายหลายได้ทุกคนเลยอยู่จุดนี้นะ ร้านนี้สิขาย สาลี่เนาะ สาลี่มันปิ้ง เดี๋ยวเลาะไป อันนี้เครื่องหวานนี่ อ๋อ ยอด เป็นยำเป็นแกงเป็นคั่วเนาะเป็นจืน อันนี้ข้าวเจ้าเนี่ยข้าวเจ้าสุก แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ออมหอย โอ้ต้องคนหลายเลยแถวนี้ สุดยอดเลย ก็ลาบป่าเนาะ เมี่ยนมะเขือลาบปลา ขั่วแกงอ้อลาม ครบสุดเลยแถวนี้ ไข่หนึ่งไข่ลูก สุดยอดสุดยอด
โอ้ยตัว
ปลาโธ่ กลายเป็นชุดบ่หมูปิ้งนี่
ขายเป็นขีด ขีดละสามสิบกิโลละสามแสนจ้ะ
อ๋อ โดยโดยขายเป็นขีดเนาะ ขีดละสามสิบกิโลละสามแสนกีบทุกคน อันนี้เป็ดเนาะนี่แม่เนาะ
ไก่เจ้า
ไก่บ่โอ้โต ตาแซ่บคักเนาะ <laughs> ไก่ปิ้งทุกคนเลย
แซ่บ
อ๋อโต ตัวนั้นไส้ยังนี่แม่
ไส้เลือดหมู
อ๋อ โดยโอ้ฟังเสียงในคนมาทางเมืองหลวงพอดีเนาะแม่เนาะ
เจ้า
<laughs> มาไก่เนาะ
เจ้า
โดย อ๋อโตใส่เลือดหมู เอาเลือดยับใส่ไส้นี่เนาะ
แม่น
อ๋อลาไปนึ่งบ่แม่
แม่น
อ๋อ เอาเลือด ใส่ในไส้นี่เราเอาไปนึ่งก็เลยเป็น คล้ายๆกับไส้กรอกทุกคนเลย อืม งามคักเนาะแม่เห็นเนาะ
เจ้า
<laughs> โดย อ๋อตากินคักเลยทุกคนเลย โอ้ บรรยากาศเนาะ โอ้คนได้หลายหลายเลยทุกคนเลย สุดยอดเลย อืม โอ้ แม่มาขายแต่จักโมงแม่ มื้อนี้
ห้าโมง
โอ้มาห้าโมงแลงเนาะ ห้าโมงแลงห้าโมงเย็น โอ้บรรยากาศ คนโคตรคึกคืนเลย แคมทางใหญ่เนาะ นี่ ประมาณแปดโมงแปดโมงเก้าโมงก็ เริ่มเลิกล่ากันแล้ว มื้ออื่นก็มาขายไหมมาขายทุกมื้อแบบนี้ได้ทุกคนเลย ก็บรรยากาศเนาะ สุดยอดอาหารมีแต่ แนวเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเลย เดี๋ยวรอกลับไปเดี๋ยวพุ่นอีกทุกคนเลย นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต อันนี้ข้าวหนม ข้าวหนมข้าวหนม ส้มอย่างนี้แม่
แม่แม่ มีส้มหน่อไม้จ้ะเออ
โอ้มีส้มหน่อไม้นำเนาะ
ส้มหน่อไม้ส้มหมูส้ม
โดย ส้มหน่อไม้ส้มหมูโดยอ๋อโอ้ดีรายการเนาะ
ส้มซีน แม่น
ส้มหน่อไม้ส้มซีนส้มปลาตอง ส้มหมูแต่ละอย่าง อันนี้อันส้มหน่อไม้บ่แม่นี่
จ้าส้มหน่อไม้
อ๋อเฮ็ดเป็นห่อไปนี่คักเนาะ <laughs> จะคือไอศครีมนี่ <laughs> โดย
ไอ้จะคีบหน่อไม้
<laughs> ไอศครีมหน่อไม้เนาะ มาขายทุกมื้อบ่แม่
เว้นเว้นวรรคแบบ คันเฮาขายเบิดกะก็บ่ได้มา
อ๋อโดยมันมานเด้อแม่เด้อนี่ราคาเนาะแต่ละอย่าง เจ็ดพัน กีบเนาะ โดยอืมเป็นห่อเป็นห่อเฮ็ดเองเลยบ่แม่หรือไปสั่งเขา
เองเลย
อ๋อ เฮ็ดเองแล้วก็มาขาย
ทุกอย่างเฮ็ดเองเลย
มาจากโมงมื้อนี้แม่
มื้อนี้มาแต่สามโมงครึ่งจ้า
โอ้มื้อนี้มาสามโมงครึ่งเนาะโอ้มาแต่เว้นเนาะ
เออ
จักโมงแม่เมื่อมื้อนี้กาเบิ่ง
แปดโมง
แปดโมงก็เลิกแล้วเนาะ
แม่น
มาขายทุกมื้อมื้ออื่นมาใหม่เนาะ โดยโดย
คันขายเบิดกะ
แม่นบ่นี่ลูกสาวบ่นี่สองคนนี่
บ่ค่ะ
อ๋อ หานต่างเนาะ เอ้าผู้สาว เห็นไหมคือก้มหน้านี่ <laughs> ผู้สาวน้อยนี่ขี้อายเด้อ
ละอายผู้บ่าว
อายผู้บ่าวเนาะ
เอออายผู้บ่าว
โดย <laughs> เอาขอบใจขอบใจแม่ มันมาเด้อยังรอก่อน เดี๋ยวพาทุกคนมาเลาะทางนี้เนาะ อ่าโอ้ ปลาปิ้งอันนี้ ปลาซีปลาน้ำของนี่เนาะ ปลาปีก มักมี่ มักมี่แพ็คเรียบร้อยขนุน กล้วยสาบ สลีหนึ่ง โอ้โต อันนี้นึ่งยังผู้สาว
นี่
ฮะ
ฮะ
<laughs> ใครเป็นเจ้าของร้านนี่ อ๋อสลีต้มบ่ อันนั้นสลีปิ้งเนาะ อันนี้ขายไปได้มันบ่นี่
มันปิ้ง
มันปิ้งอ๋อ มาขายจากคนนี่ขายสองคนบ่อ๋อ ขายเนื้อใดนี่นะ
สองอันห้าพัน
สองอันห้าพัน เบิ่งชิมเบิ่ง เอาห้าพันก็ได้
เอาสิอย่าง
อันนี้มันยังก็เอิน
มันม่วง อันนี้มันม่วง อันนี้มันสีเหลือง
มันม่วงเนาะ อันนี้อันนี้มันยังวะ
มันสีเหลือง
มันสีเหลืองอ๋อ
เอาตัวไหน
เอามัน
ปนกันวะ
ให้เอาปนกันเอาคนละสี ลองชิมเบิ่ง ทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้
ใจเด้อ
โดยโดย เลาะไปทางนี้เนาะ อันนี้วุ้นนี่ วุ้นวายวุ้นวุ้น ว้าโตปลาหมึกย่าง ปลาหมึกแห้ง โอ้ขายดีเนาะสิเบิดเลยเนาะ ขายขนม กำลังคิดไล่อยู่เนาะ
แถว
หมากมังกรอันนี้ ขายกิโลเท่าไหร่หมากมังกรในสาว
มีสีขาวกับสีแดง สีขาวสามสิบสีแดงเออแม่นสีขาวสหาสีแดงสามสิบ
อ๋อ
ราคาต่างกัน
เอาตัวใดละสีขาวนะ
ตัวนี้อ้าย
อ๋อ สีแดงเด้
สีแดงเป็น
โอ้มีสองสีเนาะ
ข้างในมัน
โดย สีขาวละสามสิบ สีแดง
สหา
สีขาว
สามสิบ
อ๋อ สีขาวสองห้าสีแดงสามสิบเนาะ โดย มาขายทุกมื้อวะนี่ อ๋อ เก่งเก่งเก่ง ดูเลยเนาะ หาเงินสุดยอด <laughs> สร้างครอบครัวแล้ววะนี่
ยัง
ยัง โอ้ยังโสดเนาะ ยังเป็นสาวโสดอยู่เนาะ หาเงินเก่งเลยมาขายผู้เดียววะนี่
แม่
อืม
ได้โลหนึ่ง
ขนมขนมนี่ เดี๋ยวจะซื้อซอยผู้สาว ซื้อขนมก่อน ซื้อขนมซอยผู้สาวน้องเอ้ย แพ็คละสิบเลยเนาะ อ๋อซื้อซอยแพ็คหนึ่ง ตัวนี้มันยังอันนี้ ไปเอาตัวใด เอาตัวนี้ก็ได้เนาะนี่ ใบเตย เอาใบตองห่อเนาะ เป็นตาแซ่บคัก เดี๋ยวรบกวนเอาใส่แพ็คเอาใส่ถุงยางนี่ให้เลยเออ
อันนี้เป็นใส่มะพร้าว
โดย เดี๋ยวจ่ายเงินก่อน อยู่บ้านใดนี่
อยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวนี้บ่
โดย
อืม หาเงินเก่งเนาะ มาแต่เว้นๆพุ่นว่ามันนี่มาแต่จักโมง
ตอนเที่ยง
โอ้มาแต่เที่ยงพุ่นน่ะปาโธ่เก่งอะไร
สีขาวสหาสีแดงสามสิบแดง ตัวนี้สีขาวแดง กำลังสิฮอด
ได้ขนมมากิน ขนมกับมันปิ้งน้องเอ้ย ซิม มันปิ้งสะหวันนะเขต กับขนม สะหวันนะเขต หรือว่านครเกสร ขายดีเนาะ <laughs> ຂາຍດີมานๆเนาะ ປະມານຈັກໂມງເມືອນີ້
จักหน่อย
ຈັກໜ້ອຍກໍເມືອແລ້ວເນາະ ອໍ ເບິດບໍ່ເບິດກໍຕ້ອງເມືອແມ່ນບໍ່ຈັກໜ້ອຍນີ້ ດຽວນີ້ປະມານເຈັດໂມງເນາະ ເຈັດໂມງຍັງ ໜ້າຈະປະມານເຈັດໂມງເຄິ່ງຫຼືແປດໂມງເນາະຈະເມືອເນາະ ຂໍອະນຸຍາດຖາມຊື່ຫຍັງນີ້
ຊື່มันนี่ มันนี่
ມັນນີ້ ໂອ້ ເງິນເນາະ ໂອ້ ເງິນເດ້ ໂອ້ ສົມຊື່ເລີຍເນາະເຈົ້າກໍເນາະ ຫາເງິນເກັ່ງເນາະ ສາວສະຫວັນນະເຂດເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາເງິນເກັ່ງຂະໜາດ ໂອ້ ມາຜູ້ດຽວທຸກມື້ທຸກມື້ແມ່ນບໍ່
ຮ້ານແມ່นะคะ
ຮ້ານແມ່ຮ້ານນັ້ນບໍ່ ອໍ ເພິ່ນລະຂາຍອັນໝາກมี่เนาะກັບສາລີຕົ້ມ ໂດຍ ອັນນີ້ເຮັດເອງແລ້ວບໍ່ນີ້ ຂະໜົມນີ້
ฝากค่ะ
ເຂົາເຈົ້າຝາກ ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ກ້ວຍນີ້ນ້ອງຂາຍຫວີເທົ່າໃດນີ້
วีสิบวีสิบห้า
อ๋อ ກ້ວຍນ້ຳນີ້ເນາະ ກ້ວຍນ້ຳວ້າຕົວນີ້ເນາະ ຫວີສິບ ຕົວໃດຫວີສິບຫ້າຕົວນີ້ບໍ່
ใหญ่
ອໍ ອັນນີ້ສິບຫ້າເນາະ ຕົວນີ້ສິບ ເປັນຕາແຊບຄັກເນາະ ຄົນກໍໜ້າຮັກຄັກ ນ້ອງມັນນີ້ອາຍຸຈັກປີແລ້ວດຽວນີ້
แปด
ສິບແປດປີ ໂອ້ ເຕັມສາວຍັງຮຽນບໍ່ນີ້ ມໍໃດ
มเจ็ด
ມໍເຈັດເນາະ ໂອ້ ປີສຸດທ້າຍແລ້ວເດ້ເນາະ ປີສຸດທ້າຍແລ້ວ ຈົບນີ້ຊິໄປຕໍ່ຫຍັງ
ต่อมหาลัย
ຕໍ່ມະຫາໄລ ໂອ້ ຕັ້ງເປົ້າແລ້ວວ່າຊິໄປຕໍ່ສາຂາຫຍັງ ບັນຊີ ໂອ້ ຈົບມາຊິໄດ້ຢູ່ອ່າທະນາຄານບໍ່ຈັກນີ້ເນາະ <laughs> ຊິໄດ້ເປັນສາວທະນາຄານຫຼືສາວການເງິນໃນອະນາຄົດໄດ້ນີ້ເລີຍທຸກຄົນເລີຍ ເອີ
ชื่อช่องอะไร
<laughs> ລັດຄົນເດີນທາງ
ฮะ
ลัดคนเดินทาง
ภาษาไทยเหรอ
ພາສາໄທກໍໄດ້ ພາສາລາວກໍໄດ້ ລອງ search ເບິ່ງ YouTube ເດ້ ຊ່ອງ YouTube ຈະໄປຫາໂປຣໂມດຕົວເອງແລ້ວຂ້ອຍກໍໄດ້ ດຽວນີ້ນະ <laughs> ໂດຍ ໜ້າຮັກຄັກໄດ້ເຂົ້າໃນກອງນີ້ ສາວ ມ.ເຈັດ ປີໜ້າເປັນສາວມະຫາໄລ ແຖວນີ້ກໍເນັດແຮງເນາະ ແຮງຄັກເນາະ ໂອ້ຍ ຢູ່ຕົວເມືອງສະຫວັນເນັດບໍ່ແຮງກໍເບິດເທົ່ານັ້ນແຫຼະເນາະ <laughs> ເຫັນແລ້ວບໍ່ ຝາກຕິດຕາມເດີ ຝາກ ຕິດຕາມ ປະມານອາທິດອ່າໜ້າຈະອາທິດໜ້າ ຄລິບນີ້ຈະໄດ້ປ່ອຍລົງຊ່ອງ YouTube ເຂົ້າໄປກົດໄລກົດຕິດຕາມເດີທຸກຄົນ ນ້ອງມັນນີ້ນີ້ ຮ້ານເພິ່ນກໍຢູ່ແຄມທາງເລີຍນີ້ ອືມ ຕິດກັບໃກ້ໆກັບເສົາໄຟນີ້ ເສົາດອກໄຟນີ້ ມາຂາຍທຸກມື້ເນາະ ມາອຸດໜູນເພິ່ນເດີທຸກຄົນເດີ ຮ້ານນ້ອງມັນນີ້ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງວະ
เบิ่ง ใจ ตลาดสโมสร
ຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດສະໂມສອນກາງຄືນເນາະ ໂດຍ ເອົາເຊີນຫາເຊີນຫາ ດຽວຫາບໍ່ເຫັນເດ້
เห็นแล้ว
ເຫັນແລ້ວວ່າຝາກຕິດຕາມເດີ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ຢ່າງດີ <laughs> ມື້ໜ້າຈະມາແວະອຸດໜູນອີກ น่าฮักคักเนาะเข้าในกองเนาะ เป็นคนเป็นคนเผ่าลาวลุ่มลาวเดิมเนาะ ถือศาสนาหยัง พุทธร้อยเนาะ โดยมักลงวัดอยู่บ่ มักเนาะใส่บาตรทำบุญมักไปอยู่ว่าจะเห็นเด้เนาะตอนเจ้าใส่บาตรทำบุญเจ้าสิใส่ชุดสีหยังเนาะ น่าฮักส่ำใด <laughs> คือสิน่าฮักคักหยอกหยอก ก็น่าฮักอยู่แล้ว คนน่าฮักเนาะใส่ชุดหยังก็ต้องน่าฮักเนาะ <laughs> โดย ยิ้มก็ น่าฮักเว้ย อ่านิสัยดีเนาะ แปลว่ายิ้มรับแขกเอิ้นว่า เบิ่งชงสิบ่ขี้คุยดอกเนาะ คือสิบ่ยิ่งปานใดเนาะ <laughs> เป็นแม่ค้าต้องใจดีเนาะ อืม แขวก็มาแง่เนาะแขวแง่แต่งบ่ แขวธรรมชาติ โอ้พ่อแม่ให้มาแต่เกิดเนาะอ่าเตอ
แม่ให้มา
แถวนี้เขาเอิ้นบ้านหยังแถวนี้นะ
แถวนี้เอิ้นว่าบ้านโพไซ
โพไซเหรออ๋อบ้านโพไซ นครไกรสอนพรหมวิหารเนาะ สาวสะหวันนะเขต น่าฮักคักน่าฮักคัก โดย ขอมกขอบใจหลายๆมื้อหน้าจะมาอุดหนุนช่วยเด้อ น้องมันนี่ เอ้า ทุกคนเลยโอ้หาเพิ่นก็ขายดีคักขนาดเลย ขายดีคักขายดีคัก หาเงินเก่งๆสาวหมดเจ็ด ทุกคนได้ <laughs> ไปได้เป็นคู่ครองในโอ้ยโชคดีแล้ว น้องหาเงินก็เก่งโชคตัวเย็นเฮียน หาเงิน ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวพ่อแม่เนาะอืมสุดยอด น่าฮักคัก อนาคตนี่ใครได้เป็นคู่ครองนี่โชคดีคัก <laughs> ต่อไปก็สิเป็นสาวบัญชีเด้อบัดนี้ สาวบัญชีอยู่ธนาคารบ่หรืออยู่บริษัทใดหนึ่งนี่แหละ <laughs> มหาลัย ปีหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเรียน อยู่มหาลัยเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ น่าฮักยิ้มหวานคักเนาะโอ้สอน <laughs> แกมักแง่ มาขายอยู่นี่เนาะ ฮ้านแม่ก็อยู่หั่นเนาะ ขายนำกันกับแม่ แม่ก็ขายลูกขายขายโอ้ไปเด้สิโชคสิมานสิได้มาเป็นลูกเขยแม่เจ้าเนาะ <laughs> แม่เฒ่าก็ยิ้มเฟ้ยโลด <laughs> อ้าวพี่น้อง ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดมาไกลหรือว่ามาแวะตลาดนี้ก็ มาอุดหนุนฮ้านเพิ่นเด้อฮ้านอันนั้นแม่นฮ้านแม่เฒ่าอะนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นฮ้านลูกสาวนี่ <laughs> มาอุดหนุนเพิ่น น้องมันนี่ มีไอ้น้องจักคนขออนุญาตถาม
มีสองคน เฮากับน้อง
อ๋อมีสองคนเนาะอืมจะเป็นลูกกกบ่อ๋ออ๋อถ้าผู้ใดได้ก็เป็นเขยกกแล้วบัดนี้เนาะผู้หญิงมาเลยเนาะไผเด้วาสนาไผเด้เนาะสิได้เป็นลูกเขยกกนี่ <laughs> อายุเต็มสิบแปดปี <laughs> คนโดยโดยลูกเขยแล้วว่าลูกสาวเด้วะ <laughs> หลานบ่อ๋ออ๋ออ๋อแม่เฒ่าเนาะจอยตอนนั้นเป็นลูกอ่าเป็นหลานสาวโดยเอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะได้จบสิ้นเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้อขอขอบคุณขอบใจน้องมันนี่หลายๆเด้อเดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสจะมาแวะอุดหนุนเด้อโชคดีปีใหม่เฮงๆรวยๆเด้อคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย <laughs> ยิ้มคักกันเลยขอบใจหลายๆ.